พี่น้อง มากินตำบักฮุ่งยายเพิง ตำบักฮุ่งยายเพิง อำนาจเจริญพี่น้อง ขึ้นชื่อลือชา ตำบักฮุ่งยายเพิง เอกลักษณ์ตอนสิเป็นแนวนี้ โคโลเคเล นี่ล่ะเขาเอิ้นโคโลเคเล เปรี้ยวหวาน แต่ว่าหวานนำ ของดีเมืองอำนาจเจริญอีกแล้ว เครื่องเคียงมื้อนี้ก็หลายแนวเหลือเกิน ขออนุญาตใช้มือ มีทั้งเส้นหมี่ลวก เส้นหมี่ ข้าวปุ้น หลายแนว เครื่องเคียงพี่น้อง กุ้งลวก กุ้งสุก บ่ได้ไปอำนาจดอก คุณอิงเพิ่นรับหิ้ว คุณอิง หรือคุณจุฑาภรณ์ รับหิ้วพี่น้อง ผู้ใดอยากกะทักเพิ่นได้พี่น้อง มีทุกวัน ล้น แบบขายชุดก็มีพี่น้อง แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ แซ่บ สมัยเรียนหนังสือนี่ ซุมื้อ สาวหน้าลาวเรียนอยู่อำนาจพี่น้อง เป็นขาประจำยายเพิงเลย ใกล้ๆ เพิ่นส่งเบิดเลยเด้อพี่น้อง อุ้ย น้ำฟง <laughs> แก้มกุ้ง กุ้งลวก บ้านสาวหน้าลาวอากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนบ่ ฮ้อนแบบอบอ้าว ฮ้อนแบบฝนสิตก สาวหน้าลาวก็กินอยู่หม่องเก่านั่นล่ะ คุ้มวัด มาคุยนำกัน แซ่บ มันกินกับผักบ่คือเด้อพี่น้องเด้อ แกล้มผักบ่คือ แกล้มแนวจั่งซี้ได้อยู่ แกล้มผักบ่คือ เข้ากัน เข้ากัน ว่ามันสิบ่เข้ากันกับไข่เยี่ยวม้า เข้ากันอยู่พี่น้อง ใส่มือมันแซ่บพี่น้อง มันสิบ่สุภาพในสายตาผู้อื่นล่ะ แต่ว่ามันแซ่บ ตำยายเพิงบ่เผ็ดเพิ่นบ่ขายเด้อ ร้านเพิ่นมีระดับเดียว ใครไม่กินเผ็ดไม่ต้องสั่ง แซ่บ กินผู้เดียว บ่มีหมู่กินจักมื้อดอก สาวหน้าลาวก็ได้ ให้น้ำก่อนพี่น้อง <coughs> ติดนมอมมุก น้ำมะม่วง มื้อนี้สาวหน้าลาวลองกินน้ำบักม่วงพี่น้อง ต้องพกน้ำเด้ มันสิเผ็ด แซ่บ นายเจ้าของ กินหยังก็แซ่บ เข้ากันกับไข่เยี่ยวม้า ให้มันอยากย่อย แซ่บ บักฮุ่งเพิ่นกรอบกรอบพี่น้อง จักสิซ้อนสิมือ